สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนี่นะครับ ถัง เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันขนาด200 ลิตรนะนี่ครับตัวนี้ใช้งานเยอะๆนะครับลงตลาดนัดที่วาง เคลื่อนย้ายหรือจะวางถาวรก็ได้นะครับด้านในจะมีที่ปิ้ง2ชั้นนะครับด้านข้างจะมีที่ใส่ถ่าน2ข้างนะครับแล้วก็มีที่เปิดปิดด้านข้างอีก2ข้างนะครับตัวนี้เปิดปิดก็คือว่าสามารถ จะเร่งหรี่ไฟด้วยการเปิดให้อากาศเข้านะครับถังเราใช้ถังน้ำหวานนะ ใช้ถังน้ำหวานเพราะฉะนั้นจะสะอาดและก็ปลอดภัยนะครับก็ปิ้งได้ทุกอย่างนะครับแล้วไร้ควันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้พอเราใช้เราจะไม่มีควันเพื่อจะไปรบกวนคนข้างๆนะครับหรือทางเทศกิจเดี๋ยวนี้ในเมืองกรุงนะครับเขาให้ห้ามใช้เตาถ่านที่มีควันนะครับต้องไร้ควันนะครับมันมีประโยชน์นะครับโดยเฉพาะคนที่ปิ้งเนี่ยนะครับ ไม่ต้องสูดดมควัน จากการปิ้งทุกๆวันนะครับทำให้เราเป็นมะเร็งด้วยนะครับชมคลิปนะครับรายละเอียดอยู่ในคลิปแล้วก็สนใจก็โทรสั่งได้นะครับทางเบอร์นี้หรือช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับเชิญนะครับเชิญสั่งไปเอาไปค้าขายเพื่อความร่ำรวยนะครับชอบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปนะครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเป็นเตาถ่านอบปิ้งย่างไร้ควันนะครับด้วยขนาดถัง น้ำหวานนะถังน้ำหวานขนาด200 ลิตรนะครับด้านในก็จะมีที่ปิ้ง2ชั้นนะครับคุณลูกค้ามีที่ปิ้ง2ชั้นนะครับมีชั้นบนนะแล้วก็ชั้นล่างนะสามารถถอดไปทำความสะอาดได้นะครับถังน้ำหวานจะสะอาดมากด้านในนะครับส่วนด้านข้างจะมีตะแกรง ตะกร้าเหมือนตะแกรงนะครับทำสำหรับใส่ถ่านสองข้างนะครับทำใส่ถ่านสองข้างขนาดใหญ่เลยนะครับเหตุที่ไม่มีควันก็เพราะว่าเวลาเราปิ้งอาหารเนี่ยเราปิ้งตรงกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นคอหมูย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเป็ดไก่พอน้ำมันมันลงไปเนี่ยน้ำมันเขาไม่ลงมาโดนถ่านที่ไว้ข้างๆสองข้างน้ำมันก็จะลงไปด้านล่างนะครับส่วนด้านล่างเราก็จะมีช่อง น้ำมันนะครับน้ำมันจะลงมาด้านล่างนี่นะครับนะนี่ครับจะมีช่องเอาไว้แฝงกระป๋องตรงนี้เลยนะครับแฝงกระป๋องรับน้ำมันนะครับพอน้ำมันไม่โดนถ่านเนี่ยควันก็ไม่มีเวลาเราปิ้งเราก็ปิดอย่างนี้ครับ ปิดลงมาเนี่ยความร้อนเนี่ยมันก็จะอยู่ในนั้นนะครับก็ทำให้ประหยัดถ่านนะครับประหยัดถ่านแล้วก็ไม่มีควันนะครับแล้วก็จะไม่มีควันที่ไปรบกวนคนข้างๆนะครับซึ่งการปิ้ง พวกอย่างพวก อาหารที่มีมันเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปอยู่ตลาดนัดหรือไปบ้านข้างเรือนเคียงกันเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องควันนะควันก็จะไปรบกวนเขาหรือแม้แต่ทั้งคนปิ้งเองเนี่ยปิ้งนานๆแล้วนะครับคุณก็จะมีปัญหาเล่าเรื่องระบบหายใจได้เพราะฉะนั้นเราหันมาใช้เตา ไร้มลพิษตัวนี้ดีกว่านะครับประโยชน์สูงด้วยนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาปิ้งเราเคยปิ้งแบบโอเพ่นกว้างๆคือไม่มีตัวปิดเนี่ยเวลาเราปิ้งตัวเนี้ยความร้อนมันก็สูญเสียไปหมดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรา พวกอากาศฝุ่นอะไรเนี่ยก็จะมาเกาะอาหารเราได้อันนี้เราปิดครอบเลยนะครับเราไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรเลยนะครับพอถึงเวลาเราเปิดดูก็จะเหลืองอลามสุกพร้อมกันนะครับก็ตัวนี้จะมีขานะครับสังเกตมีขาเวลาขาถอดออกได้นะครับนี่คือตัวที่เราถอดขาเวลาที่เราจะขนส่งให้ลูกค้าหรือสำหรับลูกค้าที่จะ ต้องไปขายตามเคลื่อนที่บ่อยๆเราก็ถอดขามาไว้ด้านในนี่ได้เลยนะครับส่วนด้านข้างนี่ครับคุณลูกค้าไอ้ตัวนี้มีประโยชน์คือว่าเวลา เราปิ้งแล้วนะต้องการไฟแรงนะครับก็ให้เปิดข้างๆออก สองข้างเลยอากาศเข้าไปก็จะช่วยให้อุณหภูมิให้เร่งให้ความร้อนขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการไฟแรงเราก็ปิดตรงนี้ไปสองข้างก็ใช้ได้เลยนะครับก็สามารถเขี่ยถ่านออกตรงด้านนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับสนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับงานนี้งานละเอียดนะครับสังเกตนะครับแม้กระทั่งการ ทำบานพับอะไรเนี่ยก็ใช้โซ่นะครับซึ่งมันจะทนกับบานพับมากเลยนะครับวัสดุต่างๆเนี่ยใช้น็อตเชื่อมกันอย่าง ด้วยฝีมือลงตัวเลยนะครับคุณลูกค้าครับสนใจโทรเข้ามาร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ